วัดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตพิธีการผสมเถ้าปกรีนก่อนอื่นนะคะเราหาภาชนะที่เราหาได้ง่ายคือแก้วพลาสติกแล้วก็ช้อนที่เราใช้รับประทานอาหารนะคะตักเถ้าปุกรีนตามอัตราส่วนที่ต้องการใส่ลงในแก้วนะคะหลังจากนั้นเติมน้ำให้ได้ประมาณครึ่งแก้วนะคะหลายคน จนเฮอร์บเกลีนะคะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ําเท่านี้เราก็จะได้สารละลายเฮอร์บเกีนพร้อมที่จะผสมในถังฉีดพ่นค่ะหลังจากที่เราได้สารละลายเฮอร์บเกลีเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนําน้ําที่เราเตรียมมาไว้นะคะเทลงในถังหนึ่งส่วน ล้วก็จะนำสารละลายเทอร์บกีที่เราเตรียมอาไว้นะคะเทลงในถังฉีดพ่นหลังจากนั้นเราจะเติมน้ำให้ได้ตามอัตราส่วนที่ต้องการนะคะอย่างถังฉีดพ่นเครื่องนี้นะคะจะอยู่ที่อัตราส่วน25ลิตรหลังจากนั้นเราสามารถใช้มือคนเพื่อให้สารละลายเทอร์บกีนะคะเข้ากัน ท่านี้เราก็จะได้สารละลายเฮอร์บกรีนพร้อมใช้งานแล้วค่ะสำหรับข้อมูลท่านที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับอัตราส่วนวิธีการผสมหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆสามารถเข้าไปได้ที่ www.herbgreen.asia e หรือ YouTube ขอบคุณค่ะ